The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ ยู เอ็ม ไอ Group กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการว้าวแหวนและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะได้มาลองชิมฝีมือของแหวนกันจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เฮ้เสร็จแล้วนะคะนี่ก็เป็นเมนูฝีมือของแหวนดูดีมากเอาไว้นะส่วนแหวนแหวนคนค่ะนี่มีส่วนร่วมนิดนึงอะไรอย่างงี้และนี่ก็เป็นเมนูอื่นๆของทางร้าน
แหวนแหวนคนค่ะคนยังไง ใช่เป็นส่วนหนึ่งค่ะส่วนหนึ่ง
นี่ ส่วนแค่ส่วนหนึ่งนะค่ะของร้านที่ร้านนี่จริงๆมีทั้งหมดกี่เมนูเอ่ย
ใช โอ้โห
คือคือมาแล้วก็พยายามสร้างใหม่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าดูว่าอันนี้ลูกค้าสั่งเยอะอันนี้ลูกค้าสั่งน้อยอันนี้คือลูกค้าบอกว่าอยากกินแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออะไรที่มัน
ค่อนข้างเยอะ
ตอบรับดี
ประจำมันก็มีอยู่แต่ว่าอันไหนที่มันเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆเป็น seasoning เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็มี
ค่อยๆเปลี่ยนไปแต่ละอัน
อ๋อ เมนูก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็จะต้องแวะมาทานบ่อยๆได้ลองเมนูใหม่ๆตลอดเวลานะคะแต่ว่าที่อยู่เบื้องหน้าแหวนคือหันมา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
<gasps> ตกใจคือแต่ละแต่ละจานเนี่ยคือเอ่อถาดเถิดอะไรก็มาไม่เหมือ่นกันเลยสักอย่างเลยอะ
อะไรบ้างใช่ไหมคะ ใช
บอกแล้วว่ามันคือ
ความ create นี่คือ
ชอบ ดูว่าใส่อะไรบ้าง
สิบเมนูนี่ก็ไม่เหมือนสักถาดเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
จริงๆมีซ้ำบ้างค่ะมีซ้ำบ้างแต่เราพยายามให้มันเป็นในทิศทางที่แบบว่าโอเค
ซ้ำบ้าง
ออกมาแล้วมันน่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมให้แนะนำสักเล็กน้อยดีกว่าแต่ละเมนูที่นำมาโชว์วันนี้
อันนี้เป็นข้าวหมูสามชั้นทอดน้ำปลาดีค่ะ
อื ม เป็นปิ่นโต
ปิ่นโต
น้ำ
อะไรอย่างงี้
แบบว่า โอ้เก๋ๆไปสรรหามาจากจตุจักร <laughs> ไม่แต่ดูแล้วมันได้
ด้วย แล้วบางทีกลับ
feel อ่ะ
กลับบ้านก็จะไปซื้อมาที่กาญจนบุรีอะค่ะก็จะมีแบบไซส์นี้คืออย่างถาดหลุมอย่างเงี้ยค่ะจริงๆสมัยเนี้ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นกลมๆซึ่งจะหาซื้อได้ทั่วไปอันนี้ชื่อว่าข้าวคลุกกะปิเคยแบบบ้านฉัน
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นสูตรเฉพาะของที่บ้านเขาก็คือจะเป็นกะปิเคยเผาไฟมาค่ะปิ้งให้หอม
อืม อ๋อนี่ อ๋อ แล้วห่อไว้ในนี้แล้วก็ตักทานได้ตาม
ๆ
จริงๆ
เอง
ปริมาณที่ต้องการ
อันนี้ต้องอันนี้ต้องอันนี้ต้องยกความดีให้คุณดุ๋งเพราะว่าบ้านเขากินแบบนี้
อืม เหรอคะ
บ้านเขาทานแบบนี้เลยคือ งงเหมือนกันตอนแรกไปฮึอะไรอ่ะ <laughs> ทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันอร่อยอ่ะมันอร่อยแล้วทุกคนที่ไปทานที่บ้านคือจะชอบแบบเมนูเนี้ยแล้วเราจะสั่งแม่บ้านทำ
เออ อืมเมนูนี้เลยนะคะอืม
เมนูต่อไปอันนี้ค่ะเป็นข้าวผัดพะโล้แห้งค่ะน้ำตาลโตนด
อื ม
คือเวลาข้าวมันสีน้ำตาลหรือว่าทำกับหมูหวานเราจะไม่ได้ใช้น้ำตาลปี๊บธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะใช้น้ำตาลโตนดนิดนึงเป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างไอตัวนี้ก็คือไข่ตุ๋นคาราเมลปูค่ะ
อ๋อ อ๋อนะคะ
ไข่ตุ๋นเขาจะตีกับซอสคาราเมล
อ๋อ
จะทานแล้วมันก็จะมีกลิ่นคาราเมลเป็นนุ่มๆนิดนึงพุดดิ้งพุดดิ้งนิดนึงใช่ค่ะ
หวานหวานนิดนึงอะไรอย่างงี้อุ้ยเก๋มาก
ใช่
ต้องขอชิมสักเล็กน้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
ชิมเลยค่ะ สาธิตค่ะคุณบีค่ะ
จะเริ่ม อาสา
นะคะก็ก็ก็ปกติอะค่ะว่าชอบมากชอบน้อยชอบแบบกะปิมากที่บ้านก็คือกินกะปิเยอะชอบกินกะปิมาก
นี่อ่า
ในช่วงระหว่างรอเราก็กินอันนี้ไปก่อนอันนี้เพราะอันนี้อร่อยมาก
เราก็จะกินอันนี้รออันนี้อร่อยมากใช่ไหมคะว่ายกับโต๊ะค่ะนี่ฟิว
จิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว
ของเราจะไม่ไม่เผ็ดมากค่ะประมาณ
อืมจริงจัง
เพราะว่าหิวมากนะ
อร่อยอ่ะ
แล้วเชื่อไหมว่ากว่าจะดำได้แบบเนี้ย มันต้องใช้หมูหมูนี่ต้องเขาเรียกอะไรนะพลีชีพไหมเราแบบ
อืมยังไงยังไง
เป็นช่องแล้วเพราะกว่าจะแบบได้เป็นแบบนี้ค่ะคือ
อืม
คือทอดหมูสามชั้นมัน
กว่าที่มันจะได้แบบอย่างนี้เนาะอร่อยมากเลยฉันกินจริงจัง
มันยากนะ อันนี้ต้องให้ชิม
ขออนุญาตนะคะ อืม อืม มันจะเค็มๆยังไงบอกไม่ถูกกลิ่นส่วนอันนี้มันหอมกว่า
ใช่ไหมคะถ้าชอบก็เนี่ยค่ะใส่ไข่ดาวด้วยใส่เครื่องอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็หาทานที่อื่นยากคือแทบจะไม่มีข้าวพะโล้แห้ง
ข้าว
อืมไม่เคยเห็นเลยขออนุญาตนะคะมีหม้ออืม
ต้องทานกับหมูหวานน้ำตาลโตนดด้วยนะคะ
นี่
แล้วก็เต้าหู้ดำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อร่อยอ่ะมันเหมือนหมูเชื่อมแบบมันอยู่ในเนื้อ
มันฉ่ำๆค่ะอย่าง
อืมอืมหอมๆใช่
อย่างอันนี้ก็ต้องใช้วิธีการนิดนึงขอโทษนะคะอาจจะมีความเละที่คุณพ่อคุณแม่ชอบสั่งให้เด็กเพราะว่า
อืม อืม อื
เขาบอกว่าเหมือนไข่ไดโนเสาร์ชอบให้ลูกชอบให้ลูกมาทานแล้วแบบมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม <laughs> ไข่ไดโนเสาร์ อืมอืม
มันจะมีติดติดเขาเรียกนะติดปากเป็นกลิ่นคาราเมลอ่ะ
เออ คาราเมลนิดนึง
ซึ่งมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ากันได้อ่ะ
โอ้จริงกัดไปได้ได้กลิ่นเลยอะคาราเมล
ใช่ เออ
จริงๆนี่ดีมากเลยนะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเด็กๆจะไม่ได้ทานอาหารที่เป็นแบบไทยดั้งเดิมจริงๆแล้วก็บอกเด็กยุคใหม่จะติดน้ำตาลติดกินแป้งติดกินแบบฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ อ๋อ
ต้องออกตัวก่อนว่าของเราอาจจะไม่ใช่แบบโอ๊ตแกะสลักมาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่อาหารไทยแบบนั้นแต่มันเป็นอาหารไทยที่เป็นอาหารไทยที่เหมือนชาวบ้านกินอ่ะส่วนใหญ่คนมาก็จะไม่เข้าใจว่า
อ่าฮะ
บางทีทำไมมันต้องมีรสชาตินี้
เออแบบนี้คืออันนี้คือบ้านกินแบบนี้คือมันไม่ใช่อาหารแบบชาววัง
หรืออะไร
มาเสิร์ฟอะไรคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้น
แกะสลักช้างม้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสไตล์ที่ชอบทำกินเองที่บ้าน
ซึ่งของหวานก็เช่นกัน
อื
ของหวานก็นี่ก็เป็นคนคิด
ม คิดอีกเช่นกันโอ้โห
ใช่เอาลองเลยนะ
ลองลองลอง
อ่ะมาของหวานค่ะเชิญค่ะ
น่ารักมากนี่คือขนมอลัว
ขนมใจเย็นชื่อใจเย็นๆไทยทีค่ะแต่ว่าเราก็ผสมกับตัวอาลัวที่แบบเรากินวัยเด็กด้วยจริงๆขนมที่มันเป็นฟิวชั่นแบบนี้มีทั้งรสใจเย็นๆไทยทีมีพิงกี้พิงกี้จะเป็นขนมจุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เคยเห็นจำได้ไหมไอ้ขนมที่มันเป็นแป้งวงลีลีแล้วมีจุกเป็นสีน้ำตาลสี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 
เออเออเออนึกออกนึกออก
เออมันอร่อยมากนะ
เฮ้ยแล้วก็ไปสรรหาซื้อมาได้อ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่เห็นแล้วนะคือมาแล้วแบบเข้ากับชื่อจริงๆแบบว่า
ใช่ก็ทำค่ะ จริง
Chidhood Cafe คือมาแล้วจะเอ๊ะนั่นเอ๊ะนี่คือจะแบบมากมายหลายสิ่งนี่คือแค่แแบบว่าเกริ่นๆนะคะตัวอย่างจริงๆนี่แอบซ่อนกิมมิคไว้ในครัวเยอะมากเลยอ่าแล้วอันนี้ล่ะคะอุ้ยมีทองม้วนน่ะ
ๆอ่า ใช่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมาก ใช่อันนี้เป็นเป็น
ไม่ใช่ทองม้วน
โอโจ้
เอาเห
เขาเรียกโอ
ค่ะ
รอ
โจ้ไปละ
แหวนค่ะไม่ค่ะไม่เมาค่ะ
ดิฉันก็มโนไงดิฉันก็เห็นแบบว่ามีขนมไทยๆ
อันนี้จะเป็นจะเป็น mix ขึ้นมาอีกอีกนิดนึงอะค่ะสำหรับแบบน้องๆวัยรุ่นบางคนแบบอลัวคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอัน้นี้ก็จะเป็น
อ๋อ โอ
Strawberry Lover Toast
ต้องบอกเลยว่าเมนูแต่ละเมนูที่ร้านเนี่ยไม่ธรรมดาคุณพี่ทั้งสองนี่ไปเอาแรงบันดาลใจความ
ค่ะ
create มาจากไหนก็ถึงได้แบบเสกเมนูต่างๆนานาเก๋ๆมาได้มากมายขนาดนี้
อืมจริงๆอย่างที่บอกไปช่วงแรกค่ะคือบางอย่างมันอิงจากโบราณที่ได้ข้อมูลมาจากพี่บีด้วยแต่เราก็มีความรู้สึกที่คุยกันว่าเฮ้ยเราอยากถ่ายทอดให้เด็ก get ด้วยอ่ะไม่ได้อยากแบบเฮ้ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็เลยพยายามที่จะ
ค่ะ
mix ให้มันดูแบบเออเข้ากับ
ทันสมัย
ทันสมัยยุคนี้คืออยากให้เด็กเดินมาที่ร้านนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ก่อนมีขนมนี้ด้วยเหรออร่อยอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ค่ะ งั้นสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้พี่ๆทั้งสองฝากกับคุณผู้ชมถึงร้าน Childhood Cafe สักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ก็ฝากร้านนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่ามาสมมุติว่ามาไม่รู้จะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นอ่ะหน้าตาอาหารอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองอยากอะไรอย่างเงี้ยแวะมาเถอะค่ะแล้วหรือใครอยากจะมาจัดวันเกิด baby shower จะปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยคือเต็มที่ขอให้ร้านเราเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำสักนิดนึงของคุณผู้ชมก็พอ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยพี่ๆทั้งสองนะคะพี่จิ๊บพี่จิตรานะคะและพี่บีด้วยขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องฟาดสองก้อนที่อยู่เบื้องหน้าแล้ว
ใช่ลองเลย
ทลายแล้วค่ะ
ต้องลองนะคะต้องละลาย
ขนม
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ถ้าใครกำลังคิดว่าเย็นนี้จะทานอะไรแวนขอแนะนำให้มาที่ร้าน Childhood Cafe รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะช่วงหน้าแหวนมีเคล็ดลับการดูแลสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมจะเป็นอะไรนั้นอดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ